โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ID Level 3 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์แล้วในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ซีรีส์ ปั้น ID Cony บินดุให้เทพ episode ที่ 2 หลังจากที่ EP แรกของเราเนี่ยมันไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบเว้ย วันนี้ผมนี่แหละจะเป็นคนเอากลีบกุหลาบมาโรยแล้วก็เดินเอง โอเคครับ ผมเนี่ยนะจะทำการอัปเกรดให้ ID นี้ของผมเนี่ยมันเติบโตขึ้น โดยการเริ่มลงด่านก่อนเลยละกันนะ ถ้าผมเคลียร์ด่านนี้สำเร็จเนี่ย มันจะปลดล็อกฟังก์ชันที่ทำให้ ID ของผมเนี่ยมันเติบโตแบบก้าวกระโดดนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมก็เลยทำการลูดไปเลยทีเดียว 5 ด่านไปจบที่ด่าน 5 ทำให้ ID ของผมในตอนนี้เนี่ยมีเลเวลถึงเลเวล 6 แต่ว่า ผมเนี่ยนะ ได้ทำการลูดแพ็คไปเว้ย แพ็คแรกครับ แพ็ค comeback แพ็คนี้เนี่ยสำหรับผมมันเป็นแพ็คที่ดีที่สุดในเกม LINE Rangers เลยด้วยซ้ำไปนะ มันแบบงบรถไถเรามีโอกาสได้ของแบบบึ้มๆอ่ะ โอเค แต่ถ้าผมทำการสุ่มเกียร์นะ แล้วได้รับปืนชั้นเยี่ยมปิโตเลียมลิโอนาร์ดอ่ะ ผมบอกเลย Cony บินดุผมอย่างลั่น แล้วส่วนการสุ่มตัวของผมเนี่ย โอ้โห Cony ถ้าได้ตัวนี้มานะ ID เราลั่นแน่นอนว่ะ แล้วก็หีบเลือกวัสดุสำหรับ อัปเกรดเป็น Ranger 9 ดาวนะ เดี๋ยวผมขอลองกดดูก่อน ว่าผมเนี่ยจะเลือกเป็นอะไรดี คือในตอนนี้เนี่ยสายไหวพริบ เอ้ยไม่ใช่สายไหวพริบนะ สายความว่องไวของเราอ่ะ มันครบ 50 อันแล้ว เราสามารถอัพ Cony บินดุได้แล้วเว้ย แต่ว่าเราต้องการอัพสายพลังให้เป็นร่าง 9 ดาวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ผมทำการลูดอันนี้ไปอีก 20 อัน เพื่อทำให้ดีของผมเนี่ย มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โอ้โห เราขาดอีกแค่ 20 อันนะ เราทำ Ranger 9 ดาวได้ 2 ตัวเลยว่ะ งานนี้ผมว่าเดี๋ยวเราต้องจัดเต็มนะ โอเคครับ ผมจะทำการ เอาเกียร์เทพมาอยู่ในการครอบครองก่อนเลยละกัน สาธุ มา ให้มันรู้จักชื่อKORNSUSได้ดีมากยิ่งขึ้น ผมขอปืนปิโตเลียมเดียวนาด เปิดวุบ มันต้องงี้ดิวะ เฮลั่นๆเลยดิ โอเค แล้วส่วนกล่องนี้ล่ะก็ แน่นอน รออะไรหลายก่อน วันนี้KORNSUSดีวะ โอเคครับ ผมขอทำการเปิดเลยละกัน แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดกันนะ ผมเนี่ยได้รับสปอนเซอร์จากพี่ๆทางแบรนด์ซึนามิที่ได้ทำการส่งคีย์บอร์ด AJAZZ AK35 IV3 Wireless Sea Salt Switch Gasket Mechanic Keyboard มาให้กับทางด้านช่องKORNSUSของเรา ตัว body ของคีย์บอร์ดอันนี้เนี่ยเป็นการประกอบแบบประกบหลายชั้นเพื่อเสริมความมั่นคงและความทนทานให้กับคีย์บอร์ด ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ยาวๆนะ นอกจากนี้เนี่ยคีย์บอร์ดอันนี้ยังรองรับทั้งระบบ Android และก็ระบบ iOS แถมมันยังมีฟังก์ชันที่สามารถกดพร้อมกันได้ทุกปุ่ม แล้วส่วนการเชื่อมต่อเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อแบบ USB บอกเลยว่ายุคใหม่เขาใช้กันสำหรับใครที่อยากจะจัดคีย์บอร์ดตัวจบเอาไว้ใช้งานนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description ละกัน แต่ว่านอกจากนี้ คุณอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Tsunami Channel นะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีสินค้าลดราคาสูงสุดถึง 50% แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะยังมี flash sale ต่างๆ ที่จะทำให้คุณเนี่ยจัดของแล้วได้ราคาที่ดีกว่าเดิมมากๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description อย่าลืมไปกด Subscribe กันนะครับ ผมต้องขอขอบคุณพี่ๆทีมงานซึนามิอีกครั้งละกันนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราในคลิปนี้ โอเคครับ จังหวะนี้ เราต้องการ Cony เท่านั้น เปิดวุบปุ้ง เฮ้ย อย่าทำกันอย่างนี้ดิเพื่อน โอ้โห หยาบจริง แต่ไม่เป็นไรเว้ย แผนการเล่นไอดีสายการบินของผมอ่ะ มันจะถูกหยุดยั้งอยู่แค่นี้ได้ยังไงวะ แล้วเมื่อกี้นี้มันมีแพ็คใหม่เด้งขึ้นมานะ ผมก็เลยทำการจัดไปเป็นแพ็คอัปเกรดอุปกรณ์ 7 ดาวเว้ย พอเวลาเราจัดแพ็คไปใช่ไหม มันจะมี quest มาให้ทำ เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกัน โอ้โห คุ้มจัด แม่งเลือกได้เลย โอ้ความเร็วการโจมตี ระยะโจมตี ผมว่าเกียร์อันนี้ก็เหมาะกับ Cony บินดุเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเราต้องการเป็นเกียร์ลดแร่ 39% มากกว่านะ เพราะว่า ID ของเราอ่ะมันเป็น ID เริ่มต้นเว้ย มันอาจจะยังไม่ได้เก่งมากนะ แล้วส่วนเกียร์หมวกทันเดอร์เนี่ย มันก็น่าสนใจเหมือนกัน โอ้โห ไม้คทาป๊อกแป๊กก็น่าโดนว่ะ โอเคครับ ผมคิดว่าผมเนี่ยควรจะเลือกเป็นเกียร์ชิ้นนี้นะ เพราะมันให้ทั้งพลังชีวิตต้าน skill แล้วก็หลบ skill คือมันเป็นเกียร์ที่คล้ายๆกับเกียร์เลี้ยวหนาด7ดาวมากเลยอะผมควรจะเลือกอันนี้ไปสัก2อัน เราเลือกได้ตั้ง20อันเราไหวชิวอยู่แล้วนะ โอเคครับ แล้วส่วนเกียร์ คทาของเทพี Cony เนี่ย เกียร์ชิ้นนี้ค่าพลังมันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันให้ทั้งพลังโจมตีกาย แล้วก็พลังชีวิตผมจะเลือกไปอีก2อันนะ แล้วส่วนหมวกทันเดอร์เนี่ยผมควรจะเอาติดเอาไว้สัก2อัน ถุงมือทันเดอร์ผมว่าผมควรมีสัก3ว่ะ โอเค คือมันโคตรลั่นอะสำหรับทางด้านแพ็คนี้ อันนี้ความเร็วการเคลื่อนที่เยอะว่ะ แต่มันน่าจะเป็นเกียร์ช่องสุดท้ายหรือเปล่า ผมว่าผมน่าจะมีติดเอาไว้นะมันน่าจะทำให้ดีผมเนี่ยมันบินเร็วขึ้นเยอะเลยเอาไปอีก2แล้วก็ถุงมือราชินีแซลลี่ อันนี้มันแลดูดีจังเลยอ่ะ ผมว่าผมไม่เอาอันนี้ดีกว่าว่ะ อันนี้กับถุงมือแซลลี่อุ้ยแต่เนี้ยให้ต้าน skill เยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห หลายใจไหวก่อน เอาไปแม่งทั้งคู่เลยละกันนะ โอเคครับผมขอเลือกเป็นถุงมือแซลลี่ไปอีก2อัน แล้วที่เหลือผมเอาเป็นผ้าคลุมละกันหรือว่าจะเอาอันนี้ติดไปด้วยดีวะ อัตราความแม่นยำทักษะแต่ค่าพลังมันติ๋มมาดิโอเคครับที่เหลือเนี่ยผมขอซอยเป็นทางด้านผ้าคลุมของทันเดอร์นะผมว่าการเลือกเกียร์เซตนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้ดีของผมเนี่ยไปได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกหลายโขเลยแหละ โอเคแต่ว่านอกจากนี้เนี่ยถ้าทางบ้านคิดว่ามันสุดแล้วมันยังไม่สุดเว้ยมันเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งที่ผมเนี่ยทำการจัดเอาไว้ เพราะว่าของจริงเนี่ยมันอยู่ในนี้ ผมเนี่ยลูดไปอย่างลืม แล้วถ้าคลิปนี้มันยังเกิดไม่พอนะเดี๋ยวผมจัดต่อให้ดูอีกโอเคครับแพ็ค login รายเดือนผมเนี่ยทำการลูดเอาไว้ก่อนเลยแพ็คนี้มันแบบมันโดนอะมันยังไงก็ต้องโดนผมเห็นผู้เล่นมากกว่า 99% แม่งโดนมันนะแล้วก็ สุ่มอุปกรณ์ลิโอนาร์ด8ดาว อันนี้เหรอ ถ้าผมอยากได้มากที่สุดอะ หูถ้าได้หมวกคล่องตัวนี่คือบินดูผมมันชะล่าเลยบินถลาลมเลยอะ โอเคครับเดี๋ยวขอกลับขอกดรับของก่อนละกันนะผมวางแผนเอาไว้เนี่ยว่ารูบี้ที่ได้ทั้งหมดในช่วงนี้ผมน่าจะ เอาไปทำการ สุ่มกบให้หมดเลยนะเพราะว่าการที่เรามีกบเยอะเนี่ยมันเป็นของที่ดีแทบจะที่สุดและดีกว่าเกียร์ด้วยซ้ำไปสำหรับทางด้าน ID เริ่มต้นของผมโอ้โหเริ่มต้นมาเรามีเกียร์เล่นแล้วอ่ะลื่นจัดนะสำหรับทางด้าน ID นี้โอเค ขอหมวกแก๊ป ชิ้นเดียวจบเลยอ่ะชิ้นเดียวคือบินดุผมแม่งโคตรลั่นอ่ะแล่น้อยบินไวแล้วส่วนโอ้โหคือมันต้องได้เท่านั้นว่ะ เปิดหมวกแก๊ปไป โอ้โห คันเนื้อคันตัวไปหมดจังหวะนี้ แพ็คนี้นี่คือเป็นแพ็คที่ ผมอยากให้มันเกิดมากแทบจะที่สุดแล้วนะ โอ้โหถ้าแพ็คนี้ไม่มีหมวกแก๊ปอ่ะผมไม่จัดแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ โอเค แพ็คนี้เนี่ยมันเป็นแพ็คที่ทำให้ผมมีอาการเลยนะผมบอกตามตรงแต่ว่ามันจะหยุดปีทองของ KORNSUS ได้ยังไงทุกๆปีเนี่ยมันเป็นปีทองของ KORNSUS แล้วครั้งนี้ก่อนจะแก้ หีบ Ranger 8 ดาวถ้าผมได้ Ranger ตัวบาวล็อกเนี่ยทางบ้านก็น่าจะรู้ดีว่ามันคือ the best of the best ของตู้นี้ แต่ถ้าได้ไอรอนตัวเกลือสุด มันก็ยังถือว่าดูดีอยู่อะเพราะว่าไอเดียของผมเนี่ยมันจะมีตัวกันบินตัวแรกเว้ย แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยภาคพื้นผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่าภาคพื้นเนี่ย ถ้าผมจะเอาไอดีนี้แล้วเล่นเป็นสายการบินนะภาคพื้นผมแทบจะเล่นแพ้ 100% เลยอะคือในทีมป้องกันเนี่ยเอาไม่อยู่อยู่แล้วในทีมโจมตีเนี่ยภาคพื้นผมน่าจะเหลือแค่แบบไอ Cony สาวน้อยกับบาวช้างวิ่งเล่นกันอยู่2ตัวนะเพราะฉะนั้น ก็ขอบาวล็อกอยู่ดีอะมาเหอะ ขอทำการจัดเลยละกัน มาให้รู้จักKORNSUSได้ดีมากยิ่งขึ้นเปิดวูบปุ้ง วูอาดูบิส จบแล้ว คือไอดีนี้ผมไม่อยากได้อาดูบิสเลยเว้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม ยุคนี้มันเป็นยุคแห่งความมืดบอสมืดเนี่ยถือลูกซองยิงโป้งหายแล้วอ่ะคือมันแบบมันไม่ไหวจริงว่ะโอ้โหวงการเกม Ranger เล่นงานจัด สุ่มรับ อู้ตัวจุติ10ตัวว่ะไอดีเรากำลังสร้างด้วยไงโอเคหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับทางด้านตัวจุติในตอนนี้มันน่าจะทำให้ Ranger ของทีมผมเนี่ยขึ้นเป็นร่าง hyper ได้เกือบทุกตัวแล้วแหละถ้าผมเล่นกิจกรรมฉลองครบรอบ11ปีอีก แล้วก็แพ็คเลือกรับอุปกรณ์ limited โอ้โหแพ็คนี้ ผมบอกตามตรงเลยโคตรตึงเดี๋ยวขอลองดูของก่อนละกันนะว่ามีอะไรที่เราต้องใช้บ้าง คือใจจริงเนี่ยหลายคนอาจจะเล็งเกียร์โจมตีโดนแน่นอนเอาไว้เว้ยแต่สำหรับผมเนี่ยเกียร์โจมตีโดนแน่นอนสำหรับไอดีเนี้ยยังไม่จำเป็นเท่าไหร่เราต้องการ cooldown ที่ไวมากเพื่อทำให้ Cony สาวน้อยของเรามันปล่อยออกมาเร็วเว้ยเพราะฉะนั้นก่อนเลือกเป็นล่มจันทรา เกียร์ชิ้นนี้เลย ผมว่าจะเลือกขัดใจนะแต่ว่าเราต้องเล่นไปตามแผนตามสไตล์การเล่นของKORNSUS โอเคครับผมเลือกเป็นเกียร์ชิ้นนี้มาอยู่ในการครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็อุ้ยเลือกรับได้เลยเหรอ อ้าวเลือกรับ ที่แปลว่าเลือกอันไหนก็ได้งานนี้ก่อนก็ซอยรองเท้าดิคือเกียร์รองเท้าเนี่ย มันจำเป็นมากสำหรับทางด้าน ID ผมจริงๆนะ โอ้โห 6.3% หลุดมาคู่หนึ่ง หวานจัด โอเค หีบอุปกรณ์7ดาวแบบสุ่ม คือผมเนี่ยต้องการเกียร์ประดับคริสต์มาสมากเลยอะถ้ามันใส่ให้เนี่ยทีมผมจะทำ combo ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าแร่ธาตุในการปล่อยอะมันจะถูกลงเยอะมาก โอเค ขอทำการรับเกียร์เทพเลยละกัน ขอหน่อยเกียร์ลดแร่ถ้าไม่ได้ลดแร่ขอโดนแน่นอนมาเลยเปิดวูบ ปุ้งอุ้ยโอ้โหเทียนพรรษา โอ้โหงานหยาบจริงคลิปนี้ซีรีส์นี้ จบกันกุหลาบที่ผมเอามาโรยไว้แล้วเดิน โอ้โห ซีรีส์นี้มันตึงมือจริงๆว่ะคือถ้าผมรันและได้หมวกแก๊ปแล้วส่วนเปิดอันนี้เป็นเกียร์ลดแร่หรือว่า เกียร์ โดนแน่นอนนะ ID ผมมันไปไกลมากอ่ะโอ้โหแต่มันเล่นกันอย่างนี้ไอ้กอนหลับดีหลับสนิทดิ โอเคครับแต่ไม่เป็นไร เรายังมีนี่อยู่ แพ็กกบ hyper นะขวัญใจวัยรุ่นสร้างตัวแล้วผมเนี่ยก็ได้ทำการกดรับกบ hyper ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็แพ็คขนนกแนะนำ อันนี้เนี่ยมันจัดได้ ID ละรอบมั้งเท่าที่ผมเนี่ยจำไม่ผิดแต่ผมมั่นใจเลยว่าความลืมของแพ็คเนี้ยมันสุดจริง แล้วก็แพ็ค ruby 2เท่าที่ ผมเนี่ยไม่อยากให้ทางบ้านพลาดกันเลยว่ะถ้าเกิดพลาดไปเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมาอีกรอบชาติไหนนะสำหรับทางด้านแพ็คพวกนี้ผมก็เลยทำการลูดไปแต่ว่า EP นี้เนี่ยมันเป็น EP ที่2ผมก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลูดสุดไปนะเพราะถ้าผมลูดจัดเต็มไปครบทุกแพ็คในคลิปนี้เนี่ย EP หน้าๆนี่คือ ง่อมแล้วผมบอกเลย ID นี้จะไม่เหลืออะไรให้ทำ ผมเนี่ยนะได้ทำการกดรับของทุกอย่างจากแพ็กเกจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่ผมห้ามพลาดเลยคือผมเนี่ยนะจะต้องทำการกดรับหีบอุปกรณ์ปลดผนึกธาตุเว้ย ผมเนี่ยนะจะต้องเลือกเป็นธาตุแสงเท่านั้นเป็นจำนวน30อันแล้วก็จัดแพ็ค หินปลุกพลังอีกอันหนึ่งนะเพื่อที่จะทำให้ Cony บินดุของผมเนี่ย มันกลายเป็นร่าง9ดาวได้ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมพลาดไม่ได้เลยนะในตอนนี้ คือกบ hyper ของผมอ่ะมันมีอยู่ทั้งหมดประมาณ6ตัว ผมมี ruby อยู่ทั้งหมด 1,149 ruby เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมจะทำการ จัดเลยละกันนะผมต้องการกบ hyper ลิโอนาร์ดทั้งหมด14ตัว มันเป็นฝันที่เกินฝันนะแต่ถ้าเกิดกบ9ดาวหลุดมานี่ก็คือถือว่าเป็นเรื่องดีโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเริ่มลั่นเลยละกันนะฝากเป็นกำลังใจให้กับซีรีส์นี้ของช่องKORNSUSของผมด้วยทุกครั้งที่ผมทำคลิปเนี่ย ผมตั้งใจทำมากๆผมบอกตามตรงเลย ผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางด้านโอ้ช่องKORNSUSของเราด้วยครับ จะเอากบม่วงเพื่อน กบม่วงเท่านั้นกบม่วงดีวะ เปิด เปิด เออดีเปิด เอ้ยไม่ดี คันมือเลยว่าขอกบม่วงไว้เพื่อนกบม่วงกบ9ดาวมาให้ลืมได้เลย เปิด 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 โอ้โหทรงไม่ดีเลยว่ะ500 รูบี้สุดท้าย ถ้าคลิปนี้ไม่เกิดนะ คลิปหน้าเจอแพ็ค2เท่าทั้งตารางแน่ เจอกัน ไอ้กรเอาจริงแล้วด้วยจังหวะนี้ เปิด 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 มันต้องงี้ดิวะ กบ9ดาวตัวที่2สวยจัดขออีกตัวหนึ่ง บินดุตันแน่ เดี๋ยวไปรับเอาในอีเวนต์เอานะ เดี๋ยวก็จัดแพ็คกบ9ดาวน่าจะตันเหมือนกัน เปิด 9ดาว 9ดาว โอเคกบม่วง3ตัวถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากสำหรับทางด้านคลิปนี้ แล้วการ์ดกาชาผมอ่ะ ผมจะเก็บเอาไว้เว้ย คนละโบเรนเจอร์หน้ามา ผมจะทำการใช้ตั๋วซอยอย่างเดียวเลยสำหรับทางด้าน ID นี้ของผมนะ แล้วก็แพ็ค comeback เหมือนว่ามันจะให้กบม่วงตัวหนึ่งป่ะ โอ้โห ไม่ให้ว่ะ ด้วนดิ login 28 วันรับกบม่วงฟรี 1 ตัว เราจะรีบ ทำให้ ID นี้แข็งแกร่งขึ้นให้ได้ไวที่สุด เดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันที่คลิปหน้าละกันนะ